พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานน้ำหลวงอาบศพและพระพิธีธรรมสวดอภิธรรมศพสามคืนพลตรีขัตติยะสวัสดิผลหรือเสแดงผู้ทรงคุณวุฒิกองทัพบกตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า พฤษภาคมที่ศาลาเก้าวัดโสมนัสราชวรวิหารโดยมีพลเอกพัลลภปิ่นมณีพลตำรวจเอกอชิรวิทย์สุพรรณเภสัชนักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ สิบเอ็ด ซึ่งเป็นรุ่นเดียวกันกับเสแดงสสพรรคเพื่อไทยและประชาชนจำนวนมากร่วมพิธี เสแดงเสียชีวิตเมื่อเวลา เก้านาฬิกายี่สิบแปดนาทีที่โรงพยาบาลวชิระพยาบาลจากภาวะไตวายหลังถูกยิงขณะที่ให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวต่างประเทศในคืนวันที่ สิบสาม พฤษภาคมที่สี่แยกศาลาแดงซึ่งประชาชนที่มาร่วมงานศพสวดพระอภิธรรมศพบอกว่าต้องการร่วมไว้อาลัยแด่เสแดงขณะที่โฆษกพรรคเพื่อไทยระบุจะร้องต่อศาลในประเทศและต่างประเทศถึงความสูญเสียในครั้งนี้
ผมจะใช้กระบวนการที่ รวบรวมพยานหลักฐานและใช้กระบวนการยุติธรรมทุกศาลนะครับ ไม่ว่าศาลอาญา ในประเทศนะครับ ทั้งสามศาลก็จะฟ้องศาล อาชญากรระหว่างประเทศก็จะนำผู้ที่สั่งการทั้งรัฐบาลคือคุณอภิสิทธิ์ คุณสุเทพเทือกสุบรรณและผู้บังคับบัญชาทหารต้องมีส่วนรับผิดชอบในการสั่งการ
ขณะที่ช่วงเช้าที่ผ่านมาครับนายแพทย์ชัยวันเจริญโชคทวีผู้อำนวยการโรงพยาบาลวชิระพยาบาลเปิดเผยสาเหตุการเสียชีวิต
ค่อยๆบีบไปทีละน้อยทีละน้อย
ของเสแดงว่าเสแดงมีภาวะไตวายหลังจากทีมแพทย์พยายามล้างไตใช้ยากระตุ้นและปั๊มหัวใจนานเกือบหนึ่งชั่วโมง
สาเหตุที่เสียชีวิตก็คือถูกกระสุนปืนยิง
คือเหมือนว่าร่างกายไม่สามารถรับอะไรได้แล้ว
ถูก อวัยวะต่างๆเริ่มหยุด
การทำงานของสภาวะร่างกายไม่ไม่รับแล้วใช่ไหม
ถูกอวัยวะต่างๆเริ่มหยุดทำงาน
ครอบครัวของพลตรีขัตติยะจะบำเพ็ญกุศลศพเสแดงที่ศาลาเก้าวัดโสมนัสราชวรวิหารไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมนี้และยังไม่กำหนดวันฌาปนกิจ